เขาก็เลยติดหัว
ได้อีหยังมา
บอกว่าข้าวเหนียวโอ้ย
ใช่
เนี่ย
เอาก็ถือแวงสั่น
เอามาให้ทั้งหัวให้มาแกะเอา
โอ้ย เฮ็ดให้กินแต่ละเทื่อก็มาแห่นี่แกได้หวด ป๊าดพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ย่างไปเลยไปไหนย่างไปย่างไปเอาหวดขาวมาให้เบิ่ง
แล้วคือบ่ท่าน้ำมันก่อนสิอันนี้
ไว้มันก็เป็นข้าวน้ำมันหมูที่น้องพี่บ่าวมันสร้างบอกคือแต่
เอาเกยเกยเกยพี่น้องเอ้ยเป็นว่าด่างผึ่ง
กระเทือนสิให้กินข้าวแห้งให้แก
เอออีนี่เองเนาะจอย โอ้ยละว่าเขาอีหยังมาให้กินน่ะ
ข้าวแซ่บจนว่า เอาข้าวเหนียวมาให้กินแต่เอามาทั้งหัวให้แกกินในหัว
หือ เอาเกยเกยเบิ่งพี่น้องยายสมรเฮ็ดบ่เป็น
ว้าเห็นว่าเป็นไหนเห็นแซ่บจนว่า
แซ่บหยังคือเอามาฝากเครื่องหวด
มันห่อนๆอยู่ก็เลยยกหวดมานำเสียไม่เบิ่งมาเป็นหยังมันจะติดหวดข้าวแซ่บจนว่านี่
ให้กับข้าวเป็นมาเยอะนี่
บ้า เฮ็ดเลี้ยงสูงมาจนใหญ่
หืม อันสอนจะไผเฮ็ดเลี้ยงไผ
เอา
มันเป็นยายสอนมาเฮ็ดเลี้ยง
เอาแล้วนี่จกเอา
โจกเอาแหน่เอาถ้วยมันใส่ติล่ะ นี่จะเสียงแว่วๆมากก็เลยถือกล่องทา
นอนยางไปขอเหนียวก่อนเด้อว่า ข้าวเหนียวข้าวหัวไอ้
มึงหลาน
ไอ้เห็นข้าวเหนียวตกใจเลย
หลานก็บ่เคยเห็นข้าวเหนียวข้าวหวดโอ้ยแหละ
เฮ็ดหยังรับตาผู้ใดพาอ้ายรับตา
มาหารกิน มาหารกินข้าวเหนียวยายสมร
โอ้ ย
เออ
อ้ายเป็นหยังรับตาเป็นหยังจังพารับตาสั่นเป็นหยังรับตายางมานี่
มันก็เห็นตามการ์ตูนมาแหละเนาะ
เห็นในการ์ตูน
เออ
ข่อยมาแกะหัวเลยบัดนี้ เสียหัวมาน้ำนี่บ่แม่นหยังเลย
หวดราคาจักบาทอะ
20 บาท
หือ
แต่ว่าแช่น้ำไว้คืนหนึ่งว่าแต่มันบ่นี่
ซื้อมาแต่ใส่
ซื้อมาแต่ตลาด เดี๋ยวก่อน
40 บาท
20 บาท
โว้ยยังมาซื้อมาให้ยายสอนเนี่ย20 บาทอุ้ย
ฮะ ก็ซื้อมาเที่ยวก่อนเนี่ยมันหายเนี่ยกูเลยไปซื้อใหม่
บ่เห็นยายสอนก็ซื้อมาไว้ก็เหี่ยวอยู่น่ะห้อยตรงโต๊ะต้นใส่ต้นหอมไปซื้อ
20 บาทเด้อได้ซื้อสกามาให้
แต่กล้าเจ้าเถอะเนาะ
ผู้ใดเอามา
บ่อยากเอาไปใส่บาตรบางทีเขาก้ำเขาเวียนน่ะ
เขาไปเอาเองบอก
มันก็เลยว่ามันก็เลยว่า เอ้ยอีแม่
เอามาไว้ก็บ่เป็นหยังแต่หมายถึงว่าห่อไว้
เอามากอะเพิ่นบ่เฮ็ดอีหยังเขาพุ่นเขาเพิ่นเพิ่นก็บ่เฮ็ดมันก็มาล้างมาเช็ดออกให้
เขาก็ตั้งไว้หลังตู้เนาะ
เด้อ เบิ่งเด้อวันนี้แหนอีหยังเนาะวันนี้
แกหวดสิไปแช่น้ำ
ฮะ อืม
แกได้หอดีออกมาเส้นเสือกในหวด เงา ประมาณเส้นผมมาโหลดตั้งแต่เส้นหวด
<laughs> ขนาดล่างว่าจิลา
อันเบิ่งเล็กหน่อย เบิ่ง
20 บาทก็พอซื้อแล้วพี่น้องไอ้หวดน่ะ
น่าจะไปเฮ็ดเนี่ยมันเมื่อยเขาเนี่ย
ยายสอนซื้ออยู่นี่ในศูนย์นี่25 บาทต้องหอยโตโต้นต้นไว้น่ะ
20 บาทแข็งงาม
เอาก็มาซื้อมายายสอนอันหนึ่ง
หาไปสู่นอมาอยากได้
แต่ของยายสอนไม่ได้สองอันแต่ว่ามันโดนแล้วเนาะมันเฮ็ดกิน
ก็มันเก่าหรอถิ่มโลดสว่างหัวซื้อๆกันขึ้นล่ากับเปล่าถิ่มโลด
ถิ่มยัง เอาใส่หัวหอมไว้หอยโตโต้นต้นหนึ่ง
ก่อนเฮาอยากหนึ่งพักหนึ่งป้ากะเฮาเอาไว้หนึ่งต่างหากอย่าไปหนึ่งป้นกันกับเขา
เอาข้าวกำมาส่งยายสอน ข้าวกำกับข้าวหยัง
มันข้าวขาวข้าวกำกับมือหนึ่ง
บ่
ข้าวกำมันแม่นข้าวเม็ดแล้วข้าวป้าย เพิ่นเอาข้าวเม็ดขายเบิดแล้ว ข้าวป้ายมันหักขะลอแขลง
เลยเฮ็ดเอาส่ำนี้ว่าซั่นเถาะ
ก็เลยเอากำใส่กำหนึ่งเฮ็ดอันน้อยๆหนึ่งเด้อห้อยติดหวด อันน้อยๆพอกิน
เอาไปไหนอีกลูกเอกเอกเอาไปไหนอีก
พอกินมื้อเช้า
ฮะเอกกันแหละเอาไปไหนอีก
กินแล้วก็สิลาไปเบิ่งพี่น้องเลย
จะเอาไปไหนนั่นเอกเอกอ่ะ
เมื่อคืน ข่อยนอนตี 4
เอาไปพี่ยาปอกเองเลย
มาย่า ย่าปอกให้อ่ะ มานี่ย่าแต่ปอกให้ ย่าแต่ปอกให้
ร้านก็เป็นนุ่นๆอยู่พอจะเอาอันนี้เอกเอกนั่น
นะโอ้ยเฮ็ดเป็นแต่มาปอกปอกแกะปอกมันแตกแล้วเป็นหรอก
<laughs>
มานี่แกะเปลือกก่อน
เออ
แกะเปลือกก่อนเอ๊ะเอ๊ะแกะใส่ตรงนี้ เออเก่งจังเลยอุ๊ยจุ๊บจุ๊บโอ้โหนี่แกะตรงนี้
อย่าหาไปแล้วมันจะแกะมันอุ่ยปุยได้มันมาทันหูเรื่องภาษาได้นั่น
มาย่าแกะให้เดี๋ยวเข้าปากเข้าปากแกะใส่ปากตรงนี้แน่
เอาไปพี่ยากปอกไป เด็กหน่อยยังสลาดแท้สิแกะเองแน่นั่น
กินได้ไหม
<laughs> ตายซื้อสิแกะเอง
สิไปหา มันจะเยื่อนไหนนี่ เอาแน่มาปิดไปทำไม
ว่าแย่งกับสร้างมันอย่างหนึ่งมาก็ได้ตัว
โอ้ยหนึ่งให้นางไม่เขาหนึ่งมาเดือนนี่ เอาหวดไม่เบิ่งซื่อๆว่ามันเป็นอย่างมันจะติดหวดก็เลยถือหวดมานำ
<laughs>
แช่น้ำไว้ตั้งคืนหนึ่งแล้วแช่น้ำว่าให้น้ำมันซึมเขาในนี้
อืม
เวลาเขาหนึ่งเขา เขาจะไม่ได้ติดหวดเพราะว่าหวดไหม
อ้าว
เขาก็เลยแช่น้ำไว้คืนหนึ่งแล้วแต่ว่ามันก็ยังติดอยู่ตอนเป็นหวดใหม่
ร้านไก่มาปอกไข่ ให้ยากปอกให้
ถ้าแม่นมันหนึ่งเทือสองเทือมันก็บ่ติดดอกคันมันได้หนึ่งดูๆมันก็บ่ติด มันก็เซาติดแล้ว
ร้านก็อยากปอกไข่ผลเลย
มาเด้อ เอามาญากินกับข้าวอันนี้ข้าวเหนียวเร็ว
ผล
เอามาญากินกับข้าวเหนียวเร็วปอกเป็นซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย ข่อยแกะกินจนเบิด เด็กน้อยคนนั้นนี่น้อยนึงทานกับติ๊กข้าวเหนียวแม่โอ้ยเขาเห็นเร็วเร็วเนาะ ตาเขาก็บ่ได้เบิ่งซ้ำเขาทักเอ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 าใน TikTok แม่เขาไปถ่ายคลิป
อืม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 
เขาบ่ได้เบิ่งไลน์บ่ได้เบิ่งหยังซ้ำ
อันนี้มีเปลือกกินไม่ได้มันมีเปลือกลูกเอ้ยแกเป็นลูกกุ้ยเนาะ
ผู้ใดไปซื้อมาให้คือว่าตารางเร็วซะ
เอาขวดเก่าได้นั่น ของเก่าได้นั่น
มา เนี่ยกินแล้วกินแล้วเนี่ย
ของเก่ามาท่านแดนนี้น่ะ
บอนี่นะกินแล้วกินแล้ว
ไปที่ละคนละครึ่ง
นี่กินแล้วมังยาเอาออกให้
เขาบ่เมียนให้ ยายแต่เขาบ่เมียนให้
สร้างเขา
อันเด้มีน้ำผึ้งอยู่น่ะเอาบ่ล่ะแต่ยายสอนมากินดอก
บ่ น้ำผึ้งอยู่นั่นก็มีคือกันเอาลูกอ่ะ ขอบคุณครับก่อน
ครับ
ครับโอ้เก่งจังเลย
แม่ว่าเวลาถูเฮือนก็เห็นหยังก็เก็บให้แน่บ่มันว่า
ไผ บ่เห็นยังเหรอ
นี่เด้อันถึงว่านี่ล่ะ
บ่อ๋อ นี่พี่น้อง มันบ่ออกสิไปแช่น้ำไว้
<laughs>
แช่น้ำเราค่อยแค่ออกทีละน้อยทีละน้อยยาบ่มักเขาติดหัว
พี่น้องเอ้ยฝาก ติดตามยายสอนในเด้อทายยายสมรนี่
ติดตามเพิ่นเบิ่งแหน่ให้เบิ่งได้คลิปแหน่จ้ะ
บ่ได้เงินน้ำเพิ่นดอกเพิ่นบ่เคยได้เงินดอก 5 ปี 4 เดือนแล้วบ่ได้เงินพอเทื่อดอก
เอาข้าวเหนียวพัดลมเป่าแห้งเบิดแล้วบัดทีนี้
แห่งกระสร้างกินแบบแห้งๆนั่นล่ะ
บ่ เอาข้าวมาห่อนๆให้พัดลมเป่าแห้งเบิดแล้ว
แค่นี้เด้อพี่น้องบ่เอาหลายดอกเอาแค่5-6 นาทีก็พอ
เอาอย่างน้อยมันใส่โฆษณาบ่ได้
โอ้ยใส่ได้เบิด4 นาทีใส่ได้หมดนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้
บ่ได้เงินก็สร้างข่อยบ่ได้ทำไปอย่างนั้นแหละ
ใส่ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ถึง8ทำยังไงก็ไม่ได้ 6ก็ไม่ได้ 7 นาทีก็ใส่ไม่ได้เขาเนาะเขาใส่ให้ที่ว่าเราคั่นเองนะใส่ไม่ได้
4 นาทีก็ได้ เอาทำไมว่าอย่างนั้นน่ะยายสอนก็ทำได้นะ
มันคั่นเองไม่ได้ โอ้ยเก่งมาจากใสเดียวนี่ขนาด7 นาทีเหลืออีกนะวินาทีเดียวมันยังมาไข่คันเลยสมมติสลาดกลัวคนเขาช่องไงได้จังได
นี่ส่งตองต้องมาแต่ง
มันไม่ให้คั่นเขาไม่ให้คั่นเขาใส่ให้เฉยๆแต่ว่าเราคั่นเองไม่ได้ถ้าเราคั่นเองเราใส่ตรงกลางใส่ตรงหน้าใส่ตรงหัวมันไม่ให้คั่นเลยแหละ
คันบ่คันก็สร้างยายสอนก็เฮ็ดเล่นไปซื่อๆยายสอนบ่ได้เงินเพิ่นดอก
เขา คัน
ยายสอนก็เฮ็ดเล่นไปล่ะเพื่ออนาคตข้างหน้าพี่น้องแค่นี้เด้อจ้า
เอาไว้ให้ลูกแหละ เวลาลูกมาอยู่เฮือนกัน บ่ต้องเฮ็ดหยังเฮ็ด YouTube ประจำเวลาเขาเกษียณเขาก็มาเฮ็ด YouTube ต่อจากแม่ยังไอ้ลูกสาวคอย
ทำ 8 นาที9 นาทีเขาก็ดูนิดๆหน่อยๆเองเหมือนพี่เสือพูดนั่นแหละ
เอาเพื่อมัน เอานิดหน่อยๆก็จ้างแต่มัน
พี่เสือว่าก่อนจะไปก็ใส่นาทีนะคะเขาก็4 นาทีตามให้ได้ล่ะ
เออไปไปไปเอาลงเอาขนาด
เออโอเคเด้อ
ขันมึงเฮ็ด4 นาทีกะเอามือละ10คลิปโหลดขนาด
แค่นี้ละจ้า
มือละ10 คลิป10คลิปถ่ายตัวเองมือละ10คลิป10 คลิป
ทายหยังเจ้าของแขววองแขวแวงก็สิเบิ่งอยู่บ่
เอาถ่ายกินข้าวถ่ายหยังก็ได้มือละ10 คลิป
ทายหยังก็สร้างเพิ่นก็บ่เบิ่งดอก
บ่เบิ่งก็สร้างลงส่ง AI ส่ง
นิดๆหน่อยๆ
YouTube